ไม่ใช่ลุงนะ น่าจะอายุประมาณ20ต้นๆนะทุกคน ไม่ใช่20หรอมั้ง
พี่ดูดิเขาร้องไห้มันออกมาเป็นเลือดเลย
ใช่ปะ
ดูตาเขาดิ มันพี่เห็นไหม
ไม่ว่าคุณจะเป็นลุงเป็นรุ่นพี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับเชนคนหลังเขานะครับในค่ำคืนนี้นะครับผมจะมาพิสูจน์ดวงวิญญาณที่ผูกคอตายนะครับตรงที่ของชาวบ้านนะครับแล้วมันเป็น ทางสามแพร่งนะครับพูดตรงๆว่าตรงเนี้ยมันเฮี้ยนนะครับก็พูดง่ายว่าตอนเนี้ยที่อาจารย์ดูเล่าให้ผมฟังว่ามันมีนายทุนมาซื้อที่นะครับตอนเนี้ยมาซื้อที่แล้วก็เหมือนกับวิญญาณอาฆาตนะครับอาฆาตแบบเขาไปไหนมาไหนเนี่ยเหมือนกับวิญญาณติดตัวไปเหมือนกับจะเอาดวงวิญญาณเขาพูดง่ายเอาดวงวิญญาณเขาไปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรแต่อาจารย์หนุ่ม คุยกับผมคร่าวๆแล้วว่าก็ต้องมีตัวตายตัวแทนนะครับเพราะที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่เฮี้ยนมากเลยครับและต้องขอโทษพี่ FC ด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับก่อนหน้านี้นะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยสบายหนักมากเลยครับก่อนหน้านี้ที่พี่ FC ทุกคนไปดูคลิปของอาจารย์ดุนะครับที่ไปปราบหมอผีนะครับเพราะตอนนั้นอ่ะผมอาการหนักมากเลยครับตั้งแต่ที่ผมไปเหมือนกับว่าไปขอวิชาอาคมของเขานะครับผมก็เหมือนกับว่าโดนอะไรสักอย่างครับเพราะผมก็เหมือนกับไม่มีเรื่องไม่มีแรงเลยนะครับก็เลยอาจารย์ดูก็เลยต้องไปปราบหมอผีนะครับก็เลยต้องตัดหัวถึงตัดหัวได้ถึงผมตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วครับต้องขอบใจอาจารย์ดูมากเลยครับที่ได้ปราบแต่ไม่ใช่นะผมแย่หน้าแย่สุดๆนะครับพี่ FC ทุกคนก็ในค่ำคืนนี้นะครับผมบอกตรง ถ้าเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดแท้เรามาพูดคุยกับดวงวิญญาณแล้วก็ถ้าคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยตอนนี้อาจารย์ดูพร้อมที่จะตัดต้นไม้ที่เขาผูกคอตายแล้วนะครับถ้าเราไม่ทำนะครับเพราะเดี๋ยวจะเป็นตัวทายตัวแทนนะครับเพื่อจะมาเอาดวงวิญญาณของคนอื่นไปนะครับเพื่อจะให้เขาไปเกิดใหม่นะครับเพราะตอนนี้ เราเนี่ยต้องทำให้ดีที่สุดนะครับพึ่ง ก็ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มากับน้องหลงนะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมและยังมีอาจารย์ดูอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็สวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนครับผมเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเชนคนหลังเขาเพื่อที่ว่าจะสร้างรายได้แต่ว่าเราตามหาความจริงเนี่ยเชนเกือบจะตายเพราะ
พี่เชน ใช่ หมอผี
หมอผีนะทุกคนแต่ว่าดีนะผมไปกับน้องลงสองคนซึ่งเพราะว่าอาจารย์ผม5คนเนี้ยผมก็ได้บอกในช่องของผมแล้วบอกว่าให้รักษา
ใช่
เชนคนหลังเขาให้หายเพราะว่าเขาเป็นมือขวาของผมอยู่นะผมก็ไม่อยากจะเสียไอ้จุดๆนั้นไปเพราะผมพาเขาไปแล้วทุกคนผมก็เป็นห่วงเขาแล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาพ่อแม่เขาอาจจะโทษทางผมก็เป็นไปได้ผมก็ อย่างกับว่าต้องทำตามสัญญาณที่อาจารย์บอกว่าต้องไปตัดหัวให้ได้นะถ้าเกิดไม่ได้คือว่า อะไรเกิดขึ้นคือว่าอาจจะมีอีกเยอะมากมายอาจจะเชนคนหลังเขาเนี่ยเอ้ยเช
พี่เชนใช่
นคนหลังเขาใช่ไหม
ครับผม
เชนคนหลังเขาทุกคน ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเพื่อเขาจะกลายเป็นพวกหมอผีโดนแบบว่าที่มีไอ้ผ้านั่นน่ะ
ใช่
ผม
ดีในคืนนั้นเราเอาไอ้นั้นทันกัน
ใช่ทุกคน
อืม
ไม่งั้นเราก็จะหนักเหมือนกัน
เราเอาออกได้ ไม่นั้นก็อาจจะกลายเป็นเชนแบบว่ากลายเป็นลูกศิษย์ของเขาคือว่าถ่ายทอดนะแล้วก็หุ่นใหญ่นี่แล้วก็หน้าตาก็อาจจะโหดอยู่แล้วทุกคนถ้ากลายเป็นขึ้นมาอย่างนั้นไม่รู้ว่าผมจะปรับได้หรือว่า
ลูก ใช่ แล้ว
ดีนะผมตัดสินใจไอ้วันนั้นอาจารย์มาหาผมไปเอาเนี้ยเพื่อไม่เสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเราเชนคนหลังเขาแล้วน้องลงเนี่ยเราจะมาเรื่องนี้ดีกว่าประเด็น
อืม ใช่
ใช่ใช่
เรื่องเนี้ยวิญญาณนี้ดีกว่าเพราะในทุนมาซื้อของตอนนี้เขาเป็นอัมพฤกษ์หรือว่าอะไรขายผมมาคุยกับดวงวิญญาณถ้าคุยไม่รู้เรื่องผมจะปาต้นไม้ทิ้งดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลานะ
เฮี้ยนมาก ใช่ เราไปกันดีกว่าไปกันแล้วพี่
เดี๋ยวเราไปดีกว่า
FC ทุกคน
ก็อะไรครับพี่ FC ทุกคนป้านะหรือว่าเพื่อน ของอาจารย์ดุงหรือว่า
ไม่ได้มานานรกขึ้นเยอะเลย
พี่ FC ทุกคนนะ
ใช่
ตอนนี้มันรกมากนะ
เฮ้ยน้องลงระวังนะ
ใช่
ตอนนี้น้องลงก็พี่ FC ส่งไฟฉายมาไฟฉายนั้นก็ อาจจะใช้ได้ไม่นานนะ แต่ว่าน้องลงก็ ให้เขานำหน้าแล้วก็คืนนี้เราจะ ถึงเวลาที่ เราจะเริ่ม
เราต้องคุยเจรจากับเขา
มาพิสูจน์ดวงวิญญาณนะ
โหรกมากเลยพี่
เฮ้ย
ลกขึ้นมาก
เฮ้ยต้นไม้เฮ้ยเป็นไรวะอาจารย์ดู ดูนี่ดูดิ เหมือนกับไม้มันจะเหมือนไม้แห้งหักเลยนะไปส่องดูใกล้ไป อะไรวะ
ไม่รู้กลัว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะดูต้นไม้ดิ เฮ้ย
ไม่ค่อยมีชีวิตชีวา
เออดูดิ
ใบมันเริ่มเหี่ยว
นะดวงวิญญาณนะทุกคน คนที่มาผูกคอตายเนี่ย
ระวังเหยียบเลยนะ
ละ
นี่นะครับพี่ทุกคน
ไอ้หลุมอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ว่าต้นไม้มันเป็นเพราะอะไรดูนะครับนี่นะครับ
ต้นไม้นี่มันเกี่ยวอย่างกับต้องมีตัวตายตัวแทนมาแทนที่แน่ๆดูมันหักอยู่นะทุกคน เจอกันไหม เหี่ยวแห้งนะ ถือว่าดิ
เนี่ยต้นไม้เริ่มเหี่ยวเลยเนี่ยอาจารย์ดู
นั่นแหละ
เริ่มเหี่ยวเลยเนี่ย
เวลาลง
เป็นไร
เหมือนแบบเขาแค้นอะไรบางอย่างเหมือนแบบ เขาแบบไอ้นั่นพี่แบบคนที่จะมาซื้อนะเหมือนแบบเขาโกรธแบบเขาจะมาแย่งที่ตรงนี้เขาคิดอย่างนี้
อืม อืม
แบบเขาแค้นนะ
อ๋อครับ ก็มันก็เคยบอก หลายคนแล้วว่า จะมาเจอตรงนี้ไม่เชื่อ ทำสามแพร่งเนี่ย คนตายท้องกลมก็เคยล้มตายอยู่ตรงนี้ทั้งครอบครัวเลย
ลงทางนะ
ยังไม่เชื่อกัน
ลงทาง ทีนี้มันเงียบ
ที่จริงแล้วต้องมาตรงพระจันทร์เต็มดวงนะถึงจะเจอจะๆนะทุกคน
ใช่
แล้วตอนนี้ ที่อยู่ฝั่งโน้นอีกทีนะ ป้าคนที่มาผูกงัวนี่ไม่กล้ามาอีกเด็ดขาด
ใช่
ครับซึ่งต้องไปย้ายงัวไปที่อื่นแล้วทุกคน ทุกคนถ้าไฟอาจจะไม่สว่างก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม เพราะเราก็ไฟสว่างได้
เฮ้ยอาจารย์ดูอะไรวะเงาอะไรวะ
นะ
เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ตรงนั้น อยู่ใต้ต้นไม้อะเมื่อกี้เนี่ย เหมือนกับมีเงาอะไรเดินเดินเดินอยู่ตรงนั้น
อย่าไปทัก เดี๋ยว อย่าไปทัก
เดี๋ยวแบบเราเดินแบบให้ทั่วกันดิแล้วเราแบบถ้าเจอเขาเราก็ค่อยคุยเจรจากัน
เราต้องตามหา
อืม
แล้วต้นไม้ก็เยอะแยะนะครับผมไม่รู้ว่า ลายต่อไปคือจะผูก ตรงไหนต่อนะ
อืม
คือผูกคอตายนะทุกคน
เพราะที่ตรงนี้นะครับเหมือนกับว่าต้องการตัวแทนตัวตายตัวแทนนะครับ
แต่หวังว่าคงจะไม่มีนะที่จะ ตามหาไปทั่วเลยเช่น
เหมือน กับว่า
คนละทางเลยพี่
มันอาถรรพ์มากเลยนะครับที่ตรงนี้ผมมองตรงครับ เฮ้ยจันดู อะไรวะ เฮ้ยเหมือนมีเงาอะไรตัวผมอยู่ตรงนั้น ตรงนั้น ไปดูใกล้ๆไปเหมือนกับเหมือนดิ้นอะไรดิ้น ผมอยู่แถวเนี้ย
เนี่ย
แถวนั้นอะ
จริงพี่
ลง เอามีดอาจารย์มอง เดี๋ยวบัดดูให้เอียนเลย
เฮ้ย
อย่าไปกลัว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
นกพี่
ลงไปลงไปดูตรงนั้น อย่าไปกลัวเดี๋ยวมีอาจารย์ดูอะ ไปดูที่มันดิ้นออกอะ ต้องเจออะไรสักอย่าง
ที่ช่วย
เจาะจงตรงนั้นก่อน ตรงนั้นตรงนั้น
เอาดังๆ
พอ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ถอยถอย
ถอยอะไรวะ
ถอยปิดไฟ
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
แตนตอย มาเป็นแคน
โอ้เดือดเตรียมเลยพี่
อุ้ย
โอเคใจหมดเลยโอ้ยแต่จริง
เฮ้ย
ทุกคนมีอะไรหลอกล่อให้โดนแตนต่อย
เหมือนเมื่อกี้นะ
ให้โดนไม้ล้ม
ผมตรงนี้
เจออยู่ตรงเนี้ยอาจารย์ดู เหมือนอะไรสักอย่างอะทีแรกอะ
อย่าไปอย่าไป
ไปในดงแต่เลยนะพี่ ตกใจหมดเลย
ลุง
ฟันไม่โดนเลยฟันโดนลังแตนเฉย
ถึงนี่อาจารย์ดีๆนะ
วันนี้มันต้องท้าเขาแล้วมั้งไม่ออกมาไปละ
ลุง
ไม่ออกมาตัดต้นไม้นะ
อุ้ย
เฮ้ย อะไรอาจารย์ดู
ผม
เฮ้ยเลือดอะไรวะ
มี เจอกับเป็ดรอยเลือดวะ ยังไงรอยเลือดวะ แล้วก็ผมไม่รู้ จะทำให้คนเฒ่าคนแก่เนี่ย คนที่มาซื้อที่เนี่ย
หักเลย และเถาวัลย์ก็ขึ้นเพียบเลยนี่ต้นไม้ต้นนี้ นี่นะครับเถาวัลย์เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวจะดึงเลยนะ
ดึง
ดึงเลยนะ
ดึงเลย
ทิ้งอันนี้
ดูมันอาฆาตอะไรสักอย่างอ่ะ
มาค่ายคนนี้แบบเขาจะมาซื้อไงที่เหมือนกลัวแบบเขาจะมาแย่ง
ยังงงเลยต้นไม้ต้นนี้ต้นอะไร ผมก็ยังไม่รู้เลย
แต่ถ้าไม่รู้ถ้าโมโหก็ตัดทิ้งได้24 ชั่วโมง
ลุง ลุง คืนนี้ผมจะมาคุยกับลุงนะ ลุงตายแล้วทำไมยังไม่ไปเกิดอ่ะทำไมต้องอาฆาตขนาดเนี้ย คนที่จะมาซื้อที่ทำไมต้องทำให้เขาเจ็บอยู่นู่นอยู่เนี่ย มันเป็นเพราะอะไร
จะเอาชีวิตเขาหรือไงลุง
ก็อยากจะรู้นะ ไอ้ดวงวิญญาณเนี่ยทำร้ายเราไม่ได้หรอก ถ้าจะหลอกลุงเขาหรือว่าจะทำให้ลุงเขาเจ็บอะไรเนี่ยมันหลอกนี้ กล้ามาหลอกกันหรือเปล่า เก่งจริงออกมา ลุง ลุง ในเมื่อไม่ออกมาจากการไม้ต้นนี้ดิ
ได้พี่
ตัดแม่งไปเลย ตัด
อืม
เฮ้ย
เสียง
เสียงอะไรวะ
เสียงไม่ร้อง
ออกมา
ฝันอีกทีดิลุงฝัน
ออกมา
เฮ้ย
ลงถอยถอย มาคุยกันดีๆ ออกมา ฟันฟันอีกทีนึง
เฮ้ย อาจารย์ดูแก้วหูจะแตกแล้ว เสียงกรีดร้องดังมากเลย
ลงไปไร ลง
ได้พี่
บ้ามา
บ้า
บ้านุ่มเหรอ
ไม่เป็นไร
แก้วหูเหมือนจะแตกเลยอาจารย์ดู เสียงร้องโหยหวนมากเลย
เสียงอยู่นี่เลยนะเสียงอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ ตามหายทั่วเลย
มันอยู่แบบใกล้
ผมส่งดู
ส่องดูรอบๆดิ เจอไหมอาจารย์ดู นี่เรา กลับมาเจอกันแล้วเนี่ย
เจอดิ
เสียง
ลมก็เริ่มอุ้ย
เฮ้ย
อยู่ไม่ลมพัดแรง
ลมแรงเว้ย
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
ยกมือไหว้
ย
มีอาจารย์ก่อนเร็ว
กมือไหว้ก่อนเร็ว
มีอาจารย์ ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดพลาดเนี่ย
เฮ้ยเสียงร้องไห้
นั่นใช่ไหมใช่เลยอะ
ไม่ใช่ลุงนะ น่าจะอายุประมาณ20ต้นๆนะทุกคน ไม่ใช่20หรอ
พี่ดูดิเขาร้องไห้มันออกมาเป็นเลือดเลย
ใช่ละ
ดูตาเขาดิ มันพี่เห็นไหม
ไม่ว่าคุณจะเป็นลุงเป็นรุ่นพี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะดอนัดนี้ในทุนเราไว้ในบ้านมันหรออาดัมมานำมันหรอ เขาทำอะไรพี่อ่ะแค่เขาจะมาซื้อที่เนี่ยหรือว่าห่วงที่อีกแล้วเหรอ ตายไปแล้วจะห่วงที่เหรอ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันกับผมนะทุกคน ดูดิ
ไปใกล้ดิ
อายุประมาณ20 ถึง 30กว่านะ เราจะไปใกล้ๆนะ เพื่อให้ PSC เห็นกันจะจับไป
อืม
อุ้ยน่าจะรุ่นอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย หน้ามันทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
ทำ ไมคางมันยาวจังวะ
ใช่หน้ามันเหมือนกับดำกับเลือดเหมือนกับมีเลือดเลยจันดู
อย่าไปทักอย่าไปทัก เรามาดีๆมาคุยกันดีๆไปแห่กระตูตัวนากี่หรอเนปมาเป็นโยมมาละ ทำไมต้องไปทำร้ายคนที่มาซื้อที่ด้วยนะ
ร้องไห้ออกมาเป็นเลือด
เฮ้ย
อะไรวะคุยแล้วเฮ้ยเสียงกลายเป็นผู้หญิงเว้ย เฮ้ย เป็นผู้ชายแล้วเสียงผู้หญิงได้ไงวะ เราไม่ได้มาปรับเองนะ เรามาดีนะ แค่มาคุยกันดีๆ เขาจะฟังภาษาไทยก็ไม่ออกนะทุกคน
เขาร้องไห้ออกมาเป็นเลือดเนี่ย
ให้ร้องไห้เถอะ หรือบ้าไหมล่ะ ฮะ โอสกอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาเหมือนลูซี่เลยทุกคนเสียงเริ่มใหญ่มากเลย
พูดอะไรวะ เสียงเปลี่ยนไปเรื่อยเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมต้องจะเอาชีวิต
เฮ้ยดู
คนที่มาซื้อที่ตรงนี้ทำไม
เฮ้ยเขาบอกต้องตาย
อืม
เขาบอกว่าจะเอาให้ตาย ทำไมต้องเอาเขาให้ตายอ่ะแค่เขามาซื้อที่เนี่ย เป็นไร อ๋อทุกคนเขาบอกที่ของเขานะ
ที่เขา เฮ้ย
ไม่ต้องถอยไม่ต้องกลัว
วิญญาณอาฆาตมากเลยนะตอนนี้
อย่าไปกลัว เราอย่าไปกลัวสิ่งนั้นทุกคน แล้วเช่นอย่าไปหนีเด็ดขาดเพราะสิ่งอย่างเนี้ยเราเคยเจอมาเยอะแล้วอย่าไปหนี ใจเราต้องแข็งแล้วก็ต้องสู้กับเขาให้ได้เพื่อที่ว่าให้รู้ว่า ทุกคนเราก็กลัวนะแต่ว่าเราต้องทำใจแข็งแต่ผมไม่กลัวนะ กลัวกันไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว และ จะมาขอให้ปล่อยลุงคนที่มาซื้อที่ตรงนี้ปล่อยเขาไปได้เปล่าอย่าดับมือไปเยอะปลาซิวะ มึงจะเอาดวงวิญญาณเขาให้ได้เหรอฮะ มึงจะเอาตัวเขาให้ได้เหรอดออาดาปีละบะเขาจะไม่ซื้อแล้ว อาดาปีละบะ อ๋อทุกคนเขาบอกว่าต้องเอาพวกผลไม้มาถวายเขาถึงเขาจะปล่อยให้
ถวายเขา
เดี๋ยวจะทำตามสัญญาณ
จะมาทำพิธี
ต้องการอะไรในเอ็ดดอนนี้มาแล้ว ฮะ
เลือด
นะ
อยากได้เลือด
เลือดอะไรเลือดคนเลือดอะไร ตาซุยมาแล้ว อ๋อเลือดอะไรก็ได้ เดี๋ยว ถามว่า เราจะปรับได้ไหมปรับได้นะแต่ว่าเขาห่วงที่ตรงนี้ทุกคนผมก็จ่ายเขานะซึ่งกระซื้อเนี่ยเสียตังค์เยอะมากมายนะเพราะที่ตรงเนี้ย
ใช่
ให้ผมเดินเข้าไปคุยกับเขาไหม
ฮะ
ให้ผมเดินเข้าไปคุยกับเขาไหม
เดินเข้าไป เดี๋ยวให้เดินเข้าไปคุยแล้ว เอานี้เดี๋ยวให้ลงไปคุยเลย
ผมจะไม่ถือมีด
อย่า
เขาจะได้แบบนี้
ตอนนี้นะครับน้อง
นี่ผมแบบจะคุยเป็นภาษากะเหรี่ยงนะพี่
กับดูแลปกยอเนี่ย กับดูแลด้าจอดอ
เนี่ยมันเลือดแต่ละมัน
ทุกคนน้องหลงก็เคยลงป่ามานะให้ไปปรึกษาเขานะ
เนี่ยแล้วเรา เอาเด็ก
อะไรหลงไปไร ไปไรหลง
เป็นไร
ไปไร อ้าว
เอา เป็นไร
หายไปไหน
เขาให้วับไปเลยเขานั่งบุ๊บบุ๊บ
แล้วเขาบอกอะไร
เขาบอกอะไร
อาดัดเต็มแล้วอาดัดเต็มแล้ว
เขาบอกไอ้อะไรนะ ที่เขามาซื้อที่เนี่ยแบบ เขาแบบไม่พอใจอย่างยิ่ง
อ๋อไม่ทุกคนเขามาซื้อที่ตรงนี้เขาไม่ได้ขอขมาหรือว่าขออะไรสักอย่างหนึ่งเขาคิดจะมาซื้อก็มาซื้อเนี่ย ผมก็เคยบอกกับเขาแล้ว
เหมือนเขาจะมาลองของอะไรพี่
อ๋อจะมาลองของก็บอกแล้ว ทุกคนผมเคยบอกเขาเลยนะว่า ถ้าจะมาซื้อที่ตรงนี้
เขาก็บอกเขาก็ไม่พอใจแบบ แบบที่เขา
เอาไงดีวะ อะไร
อะไร ดูแล้ว
มันบอกอะไรวะ เขาอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่มันอย่างเงี้ยแบบแล้วแบบมันนั่งแบบ
เฮ้ยจ่าดูเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ไป อย่าไปกลัวเขากูบอก
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
กลับมานี่
ล้มเลย
อย่าไปกลัวเขา
อย่าไปกลัวพี่
มันอยู่ข้างหลังอะ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เฮ้ย
คนเอ้ยคนมาคนเอ้ยคนมาทุกคนคนเอ้ยคนมา พี่ครับพวกผมมาดีนะ จะไปเหยียบลุมเขาเขาจะเคืองกลับมานี่กลับมานี่ ถ้าเกิดว่า เรามาคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องนะ เราจะตัดต้นไม้เขาทิ้งนะทุกคนเนี่ย ไปเราคุยกับเขาดีๆก่อนนะ อยู่ๆโผล่ขึ้นมาข้างหลังเนี่ยเชนเขาตกใจว่าเชนเขาก็เคยเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มาก่อนแล้วนะ โอ้ดับบูดูเว้ย ในบ้านมันเลย ฮะ
เดี๋ยว
นั่นล่อนะแกบ้านมันละนั่นล่อไป นั่นล่อไปแฮกกันละมาอย่าเตะ
ไอ้ตัวนี้เบอ
อย่าเตะ ไอพี่คนนี้มาซื้อของตรงเนี้ย ให้โอกาสเขาไม่ได้หรอปลาอัตตากรรมะเสวะคือเนี่ยเดี๋ยวอตาซุยกูจะเอาเลือดมาให้มึงกิน มึงเข้าใจไหม
ให้จอแค่งู
อยากกินตอนนี้ไม่มีเอาเลือดกูกินไปละ
ต่อไป
น้องอ้อยสิก่อ
เอา
ไม่เอาไม่อยากจะกินเลือดเรานะทุกคนเขาอยากจะกินในตอนนี้เลย เคโกซิก่อเคโกพรุ่งนี้
ตอนกลางคืน
พรุ่งนี้กลางคืน เดี๋ยวจะเอาไก่มาให้ตัวหนึ่งด้วยอ่ะซิกเจ๊แม่อ่ะมิแหละมึงล่ะ
这个这
โอ้ดิบๆทุกคนจะกินดิบๆหรือว่าเป็น
ดิบๆดูมันจ้องหน้าดิจันดู
ให้มันจ้องไว้เถอะ มือตาขวางเลยนะทุกคน ถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัวนะ ในเมื่อคุย เรามาแค่มาพิสูจน์แล้วก็มาคุยกับเขาเพื่อให้ไปปล่อยดวงไปปล่อยไอ้ลุงคนนั้นไม่เป็นไรแค่ก็เอาพึ่งกับไม่เนี่ยอย่ามีให้เฮียนั่นเนี่ยแต่ป้ากุญญาหรอ มีวะ ถ้าเกิดเอาเลือดมาให้ทุกคนผมบอกเอาเลือดมาให้แล้ว ลุงคนนี้มาซื้อที่ตรงนี้นะ ให้แบบว่าหายป่วยเลยนะเพราะว่าเขาก็พึ่ง บารมีของผมอยู่ผมก็ไม่อยากจะให้เขาผิดหวังนะ
มาละ
รูป
ตะวัวหมอ
รูป รูป รูปอะไรวะ
ที่กู
น้ำแดง
โอ้โหน้ำแดง ที่วัวนี้น้ำแดงนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาให้
ไปให้โจตะกเลยให้ปุยเนี่ยก็ไปให้โจก็
บ้าครับว่าโอเค อย่าได้ให้กลัวป่ะ ทุกคนตอนนี้ ซึ่ง ถามว่ามีเงาไหมก็ไม่มีเงาทุกคนดูกันจะจ่านะ นี่นะ แต่ตอนนี้ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวนะ และเขามองขวางผมคนเดียว ไอ้ดวงวิญญาณเนี่ยมันจะเฮี้ยนแค่ไหนผมไม่กลัวหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมาตามสัญญาที่คุณขอไว้ถ้าเกิดคุณยังไม่ทำให้ลุงคนที่มาซื้อที่ตรงนี้ยังไม่หายป่วยนะ เดี๋ยวเจอกันแน่ๆได้ยินไหม
เฮ้ย
ฮะ เคโกพรุ่งนี้ แปลดิ เชน
พรุ่งนี้เคโก
แปลภาษาไทยกูจะคุยกันเรื่องให้เขาฟังเลย
โอเค
พรุ่งนี้กูจะเอา เนื้อ เอาเลือดสดๆมาให้มึงกิน
ชอนยูชอนยากเลย
หลังเที่ยงคืน
เคโกเนี่ยหมอปากแกจอยน่ะช้อนเนี่ย เฮ้ย เขาว่าเขารู้อาจารย์ดู
มาละบ้าน
เนโดมิเล่
เขาต้องการ ไม่เป็นไรลง
ถอยก่อน
ถอยมาเขาน่าจะ พอดวงวิญญาณนี้ไม่ใช่คนเดียวแล้ว
อาฆาตมากเลย
ผ่านมา 2-3 ศพแล้วเขาจะแบบว่าบ่มีอะไร คุมเขาหรือเปล่าสักอย่าง
ใช่
เอาอันนี้ ถ้าเกิด กูผิดสัญญานะมึงมาเอาชีวิตกูได้ถ้าเกิดว่ากูมาให้มึงแล้วนะ มึงผิดสัญญานะไอ้ต้นนี้นะ
ปะกก็กลอกเวนซี่ไถย่อเดี๋ยวไปเฮฮีนะช้อนนี่สิญญากอ
ตัดทิ้งเลย โอเค
เขาพูดได้เสียงแน่
เสียงดุมากเลยนะครับพี่ซีดู
ให้เขาดูไป
นี่มีเปล่ามะนซี่ไถวิปะกกลอกเตะกวยก็ก้ากวยย่อ
ในคุณในขี้ยก็ คู่
เขาบอกว่ากล้าหรือเปล่า กล้าไม่กล้าก็
เดี๋ยวก็รู้
อยากจะลองของอาจารย์ลุงก็ลองได้ เราไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ แต่ถ้าเกิดว่าคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
ลองไปฟันต้นไม้ดิ
ครูบาอาจารย์เนี่ย
เอาไปฟันต้นไม้ดิน้องหลง
อยากลองได้ไหมลองดู
ลองดูดิ
ลองเลย
ฟัน
ลองฟัน
เฮ้ย ฟันดิลงฟันทีดิ
นะ
มันเอา
มันฟันดิลง
มันเข้าไปหน่อย
เฮ้ย เสียงร้องกลิ่นร้องโวยวายมากเลย
แล้วฝนก็เริ่มจะตกนะ
ใช่ตอนนี้
อยู่บนต้นไม้
ไม่มี
เอาให้มันกรีดร้องทรมานไปก่อนเลย
อย่าไปพอเรามาคุยกับข่าวดีๆนะ
เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ใช่ไหมอาจารย์ดูเราต้องเอาไก่กับน้ำแดง
เก็บไปสุ จำไว้นะ พรุ่งนี้กูจะมาตามสัญญาที่มึงคุยไว้ถ้ามึงผิดคำพูดนะ ยกมือไว้ดิ
ลงมือไว้ลง
ครูบาอาจารย์ท่านเก้าท่าน ถ้ารู้ช้างรู้ไม้คืนนี้ทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยขอขมา
เก็บนี่ไปเลย
ฟัง
ไม่ใช่
ไป งั้นเราเดินทาง
เฮ้ย
ฝนก็เริ่มตกแล้วด้วยตอนนี้
ทำไมฝนมัน
ใช่
ไปเดี๋ยว ไป ฝนเริ่มตกนะครับพี่ซีทุกคนซึ่งในพรุ่งนี้นะครับผมกาจะดูจะเอาไก่กับ
ขึ้นมานะทุกคน
น้ำเลือดหรือว่าอะไรสักอย่างมาถวายให้เขานะ
ฝนตกหนัก
หนักมากเลย
เริ่มจะตกแล้วนะตอนนี้เดี๋ยว
ปิดกล้องก่อน
ต้อง
เร็ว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 
เรามาทำตามแผนก่อน
ทำหลักไปเร็ว เร็วเร็ว
ไม่กลัวไม่กลัวนะทุกคน ฝนก็เริ่ม แรงแล้วก็ฝนก็เริ่มจะตก
เร็ว ไปเร็วดู
ก็สวัสดีพี่ๆป้านาทุกคนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชนหลังเขาแล้วก็ลงน้องลงด้วยครับผมเพราะในค่ำคืนนี้คือว่าเรามาคุยและจาเขาไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าแต่ผมจะรอดูว่า
ครับ
คนที่มาซื้อที่ด้วยเนี่ยเขาจะโทรหาผมว่าอาการของเขาเป็นยังไงทันดีขึ้นแล้วผมจะมาตามสัญญาแล้วก็เขาต้องการเลือดนะไม่รู้ว่าเลือดอะไรเขาบอกว่าเลือดอะไรก็ได้
ใช่เลย ใช่
แต่ว่าผมจะเอาเลือดอะไรสักอย่างหนึ่งมาให้เขากินนะไม่รู้ว่า ดวงวิญญาณที่ตรงนี้มันจะเฮี้ยนจริงด้วยแต่ว่ามีคนตายมาหลายคนแล้วยังจะแบบมีอะไรตัวตายตัวแทนตัวตายตัวแทนอย่างนั้นแหละเลยไปนะถ้าเราไม่มาปราบเนี่ยมันก็จะไม่สิ้นสุดทุกคนแต่ผมว่าผมปรับอาจจะยังไม่ได้นะทุกคนและในค่ำคืนเนี้ย ผมก็แบบว่าไม่อยากจะมาคือพี่คนนี้มาซื้อที่ดูเนี่ยเป็นเท่าแก่ก็เป็นไปได้ผมบอกแล้วอย่ามาซื้อเขาจะลองของพอโดนขึ้นมา เขาเลยแบบว่าขอร้องให้ผมมาช่วยถ้าเกิดช่วยได้อย่างนู้นอย่างนี้ก็เขาจะมี น้ำใจเล็กๆน้อยๆคือผมไม่ต้องการน้ำใจนะแค่ว่า
แล้ว
เชื่อของผม
ใช่
เชื่อคำพูดของผมที่ผมพูดออกไปเนี่ยอย่ามาซื้อ ถ้าอยากจะลองของแล้วก็เกิดอะไรขึ้นมาผมจะไม่ช่วยแต่ว่า เขาโทรมานะผมก็เห็นใจทุกคนเพราะเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเราต้องเห็นใจเพราะเราต้องช่วยกันช่วยนู่นช่วยนี่ลำบากเนี่ยเพราะเขาแบบว่าเดินไม่ไหวอยู่เนี่ยเขาแบบว่าอยากจะไปอยากจะไปเอาเนี่ยเพื่อไม่เสียเวลาทุกคนในค่ำคืนนี้ผมมาคุยและจาเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นทุกคนรอดูกันได้นะผมจะเอาเลือดสดๆแล้วก็
ใช่
จะดูว่า เขาจะ
ไก่แล้วก็น้ำแดงที่
ตำแหน่ง
กลายกับน้ำแดงใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่
แล้วเราจะลองดูว่า
เขาจะ
ทอก
ปลดปล่อยปลดปล่อย
ใช่
เถ้าแก่ที่มาซื้อที่หรือเปล่านะครับพี่ FC ทุกคน
ใช่แล้วก็เราต้องให้เขาโทรหาให้เท่าแก่นั้นโทรหาเราบอกว่า เขาเดินได้หรือว่าปกติแล้วเราจะได้ สบายใจนะถ้าเกิดว่ายังไม่ปล่อยนะต้นไม้ต้นนี้ผมจะมาโค่นด้วยตัวของผมนะ
ไม่ ใช่ เราจะมาตัดด้วยตัวเองเลยนะครับพี่
อืม
FC ทุกคนเพราะตอนนี้เราก็ต้องช่วยเขานะครับเพราะ
อืม ครับผม
ก็ในเมื่อเราบอกเขาแล้วเขาไม่ฟัง
อืม
แต่เราก็
อืม
มนุษย์ด้วยกันนะเราต้องช่วยกันนะครับเพราะตอนนี้เขาก็อาการหนักมากเลยนะครับเขาก็พิการด้วยเราก็ต้องมาเจรจากับดวงวิญญาณเมื่อเราเจรจาแล้วดวงวิญญาณต้องการสิ่งนี้เราก็ต้องมาให้เขานะครับเพื่อให้ปลดปล่อย
ใช่ อืม ใช่ อืม อืม
คนที่มาซื้อที่นะครับเพื่อให้เป็นคนปกติเพื่อให้หายดีนะครับพี่
ใช่
FC ทุกคนให้ไงไม่เสียเวลาเอาไง
อืม อืมทำให้เสียเวลาทุกคนผมก็พูดได้คำเดียวถ้าเกิดว่า
ใช่
เขาหายจากตรงนี้แล้วนะผมก็จะบอกว่าไม่ต้องให้ใครมาซื้อนะ
ใช่
ถ้าเป็นไปได้ที่ตรงเนี้ย
ต้องปล่อยล้างครับ
ปล่อยหลังแล้วก็ปลูกต้นไม้ปล่อยธรรมชาติไปเลยและในค่ำคืนนี้ต้องขอลา
ใช่
PSC ทุกคนก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริง